สวัสดีค่ะ เคยรู้สึกไหมคะว่าแบบเอ่อมี A I เก่งๆ อยู่ในมืออย่างพวก Large Language Model เนี่ย แต่เรายังไม่แน่ใจว่าจะใช้มันให้ work สุดๆ กับงานพัฒนาซอฟต์แวร์ของเราได้ยังไง
ใช่ครับ หรือบางทีใช้ไปแล้ว เอ๊ะ ผลลัพธ์มันยังไม่ค่อยโดนใจเท่าไหร่
ใช่ใช่ค่ะ วันนี้เราเลยจะมาคุยกันเรื่องนี้แหละค่ะ กับทักษะที่เรียกว่า AI Fluency หรือว่าความคล่องแคล่วในการทำงานร่วมกับ A I นั่นเอง
ครับผม
ข้อมูลที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้เนี่ยก็มาจากหลักสูตรของ Anthropic เลยนะคะ เขาเน้นเรื่องการสร้างความเข้าใจในการทำงานกับ A I ให้มันเอ่อมีประสิทธิภาพแล้วก็ปลอดภัยด้วย
ครับ ซึ่งอันนี้สำคัญมากนะ โดยเฉพาะคนทำงานสาย tech อย่าง Software Developer ที่เดี๋ยวนี้ต้องใช้ A I ช่วยเยอะขึ้นเรื่อย ๆ เลยครับ
จริงค่ะ
แล้วหัวใจสำคัญของเรื่องนี้แล้วเนี่ย มันมีกรอบความคิดอันหนึ่งที่เขาเรียกว่า โฟร์ ดี Framework
โฟร์ ดี Framework
ใช่ครับ มันออกแบบมาช่วยให้เราทำงานกับ A I ได้ฉลาดขึ้นนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันคืออะไร และ Developer อย่างเราๆเนี่ย จะเอาไปปรับใช้ได้ยังไงบ้าง
น่าสนใจมากค่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่าตัว D แรก Delegation การมอบหมายงาน อันนี้คือคือการตัดสินใจใช่ไหมคะ ว่าเอ๊ะงานส่วนไหน A I น่าจะทำได้ดี ส่วนไหนเราควรจะทำเอง
ใช่เลยครับสำหรับ Developer นะ Delegation มันไม่ใช่แค่ว่า เฮ้ย ให้ A I เขียนโค้ดส่วนนี้ได้ไหมแค่นั้นนะ
อือหือ
แต่มันอาจจะลึกไปถึงว่า เราจะให้ A I ช่วยสร้างโค้ดพื้นฐานซ้ำๆ พวก boilerplate code ไหม หรือให้ช่วยหาข้อมูลเบื้องต้นก่อน
อ่าเข้าใจค่ะ เพื่อที่เราจะได้ไปโฟกัสกับงานที่มันซับซ้อนกว่า
ถูกต้องครับ ไปโฟกัสที่การออกแบบ Architecture หลัก หรือแก้ปัญหาที่มันยากๆ ที่ต้องใช้ความเข้าใจบริบทธุรกิจ หรือประสบการณ์ของเราเองอะไรทำนองนั้นครับ
เหมือนแบ่งงานในทีมเลยนะคะ พอเราเลือกงานให้ A I แล้ว D ตัวที่ สอง Description การอธิบาย อันนี้คือเรื่องการคุยกับ A I หรือเขียน prompt ใช่ไหมคะ
ครับผม จุดนี้สำคัญมาก
ดูเหมือนจะเป็นศิลปะเหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะถ้าจะสั่งให้ A I เขียนโค้ดเนี่ย
สำคัญมาก ๆ ครับ การเขียน prompt ที่ดีเนี่ย มันไม่ใช่แค่บอกว่า เออเขียนฟังก์ชันนี้ให้หน่อยนะครับ
รีที่ใช้ข้อกำหนดเรื่อง performance หรือแม้แต่สไตล์โค้ดที่เราอยากได้อะค่ะ
อ๋อ ต้องละเอียดขนาดนั้นเลย
ใช่ครับ บางทีอาจจะต้องให้ตัวอย่างโค้ดนิดหน่อยเป็น few shot prompting อะค่ะ
อืมฮึ
หรือใช้เทคนิคที่เรียกว่า chain of thought คือบอกให้ A I มันอธิบายเหตุผลหรือขั้นตอนการคิดของมันออกมาด้วย
อ๋อ เพื่อให้เราเช็คได้ด้วย
ใช่ครับ เราจะได้ตรวจสอบ logic ได้ แล้วก็ได้โค้ดที่มันตรงความต้องการจริง ๆ แล้วก็มีคุณภาพมากขึ้นด้วย
โอเคค่ะ พอ A I ทำงานให้เราแล้วได้ผลลัพธ์มา ก็มาถึง D ตัวที่ สาม Discernment การพิจารณาแยกแยะ
ครับผม
อันนี้คือขั้นตอน คิว ซี งาน A I สินะคะ ในมุม Developer ก็คือการ review code ที่ A I เขียนมา
ถูกต้องครับ คือไม่ใช่แค่ดูว่าโค้ดมันทำงานได้ไหมนะแต่ต้องประเมินด้วยวิจารณญาณเลยว่าโค้ดนั้นมันปลอดภัยหรือเปล่า
ครับ
มีช่องโหว่ไหม เขียนได้กระชับ มีประสิทธิภาพตามมาตรฐานทีมหรือเปล่า
อืม อ่านง่ายไหมด้วย ใช่ครับ อ่านเข้าใจง่ายไหม แล้วก็สำคัญสุดๆ คือ มันตรงกับ requirement จริง ๆ หรือเปล่า ต้องคอยมองหาข้อผิดพลาด หรืออะไรแปลก ๆ ที่เราไม่ได้คาดคิดไว้เสมอ
เหมือนทำ code review ปกติเลย แต่เพิ่มมุมของการเช็คงาน AI เข้าไป
ประมาณนั้นเลยครับ เพิ่มมิติของการตรวจสอบผลงานจาก AI เข้าไป
ค่ะ แล้ว D สุดท้าย Diligence ความรอบคอบ อันนี้จะเน้นเรื่องความรับผิดชอบ แล้วก็จริยธรรมในการใช้งานใช่ไหมคะ
ใช่ครับสำหรับ Developer เนี่ย Diligence ก็คือการใช้ AI อย่างรับผิดชอบ เช่น ต้องระวังเรื่องข้อมูลสำคัญ หรือโค้ดที่เป็นความลับของบริษัท ไม่ให้มันรั่วไหลออกไปตอนเราใช้ AI นะครับ
อืม อันนี้สำคัญมาก
ครับ แล้วก็ต้องตระหนักถึงที่มาของโค้ดที่ AI มันสร้างขึ้นมาด้วย มันอาจจะเกี่ยวกับเรื่องลิขสิทธิ์อะไรพวกนี้
ค่ะ
และอีกอย่างคือการสื่อสารในทีมอย่างโปร่งใส ว่าส่วนไหนของโปรเจกต์ที่เราให้ AI ช่วยทำเพื่อให้ทุกคนเข้าใจตรงกัน แล้วก็มั่นใจในเรื่องความปลอดภัย คุณภาพของซอฟต์แวร์โดยรวมครับ
พอเข้าใจ สี่ ดี ทั้งหมดแล้ว ภาพมันชัดขึ้นเยอะเลยค่ะว่า Developer เราจะทำงานร่วมกับ AI ได้ยังไง ซึ่งฟังดูแล้วเนี่ย มันจะเน้นไปที่รูปแบบ Augmentation หรือเปล่าคะ ที่แบบ AI มาช่วยเสริมเราเพิ่มประสิทธิภาพ แต่เรายังเป็นคนคุมเกมเป็นคนตัดสินใจหลัก
ใช่เลยครับ รูปแบบ Augmentation เนี่ย น่าจะใกล้เคียงที่สุดกับงานพัฒนาซอฟต์แวร์นะ คือ AI เหมือนเป็นผู้ช่วยอัจฉริยะของเรา ช่วยร่างโค้ด หาบั๊กหรือทำเอกสารให้
อือฮึ
แต่การตัดสินใจสุดท้าย การออกแบบโครงสร้าง หรือการแก้ปัญหาที่มันซับซ้อนมากๆ เนี่ย ก็ยังเป็นหน้าที่ของ Developer เราอยู่ดี
ต่างจาก Automation ที่อาจจะเหมาะกับงานที่มันทำซ้ำๆอัตโนมัติไปเลยมากกว่า
ถูกต้องครับ Automation อาจจะเหมาะกับงานแบบนั้นมากกว่า
แต่ก็น่าจะมีความท้าทายอยู่เหมือนกันนะคะ คือไม่ใช่ว่าทุกคนจะหยิบ AI มาใช้แล้วเก่งเลย หรือใช้ได้เต็มประสิทธิภาพทันที
จริงครับ อันนี้เป็นความท้าทายเลย
การพัฒนาทักษะ AI Fluency แล้วก็การสร้างวัฒนธรรมการใช้ AI ให้มันถูกต้องเหมาะสมในทีมพัฒนานี่เอ่อน่าจะเป็นเรื่องสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ
สำคัญมากครับ การฝึกอบรม การแชร์เทคนิคเขียน prompt ดีๆ หรือการกำหนดแนวทางทำ Discernment ร่วมกันในทีมเนี่ย จะช่วยให้เราใช้ประโยชน์จาก AI ได้มากขึ้นเยอะเลย แล้วก็ลดความเสี่ยงต่างๆ ลงได้ด้วยครับ
สรุปแล้วนะคะ AI Fluency กับกรอบคิด สี่ ดี เนี่ย ก็เหมือนเป็นเข็มทิศ หรือเป็นแนวทางให้นักพัฒนาอย่างเราๆ สามารถทำงานร่วมกับ AI ได้อย่างมั่นใจขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็รับผิดชอบมากขึ้นด้วย
ครับ ไม่ใช่แค่ตามเทรนด์ไปเฉยๆ แต่เป็นการยกระดับการทำงานของเราจริงๆ
ใช่เลยค่ะ
ทีนี้คำถามที่น่าคิดต่อก็คือว่าไอ้การทำงานร่วมกันแบบ Augmentation เนี่ย หรือที่มันอาจจะพัฒนาไปสู่รูปแบบไฮบริดที่ซับซ้อนขึ้นอีก คือมนุษย์กับ AI ทำงานผสมผสานกันใกล้ชิดกว่าเดิมมากๆ
อือหือ
มันจะเปลี่ยนโฉมหน้าของการพัฒนาซอฟต์แวร์ไปมากน้อยแค่ไหน และบทบาทของ software developer เราเนี่ยจะเปลี่ยนไปอย่างไรบ้างในอนาคตอันใกล้นี้ครับ
โห เป็นคำถามที่น่าสนใจและต้องจับตาดูกันยาวๆเลยค่ะสำหรับการเจาะลึกเรื่อง AI Fluency ในวันนี้ก็คงต้องจบลงประมาณนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ
ขอบคุณครับ